ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหล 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 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เราอยู่กันที่ Fitzroy Collingwood
วันนี้อากาศดีมากแดด
วันนี้ก็ดีมาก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 ที่สุดในโลกเนี่ยอยากได้กระเป๋ากระจายรถมาดี วันนี้เราจะมาดูกระเป๋ามือสองที่ร้าน TFG TFG คือ Top Floor Gallery เป็นร้านแบบมือสองแต่เป็นแบรนด์ทั้งหมด หลังจากที่เข้าไปในร้านก็ยังไม่กับถูกใจกระเป๋า แล้วก็เดินผ่านอีกร้านหนึ่งก็ยังไม่ถูกใจแต่เจอกระเป๋ากุชชี่ซึ่งดีเนาะสวยเลยแต่มันเราอยากได้แบบ
ที่จับมันสั้นไป
สะพายข้างไงเอออยากได้แบบสะพายไหล่แต่มันเป็นที่จับ ทุกคนตอนนี้เราก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ เราก็จะ random ไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ I love สำหรับเมลเบิร์นก็คือขนส่ง โดยเฉพาะ tram ใช่ไหมเห็นด้วยไหมบิม
Yes 100%
ใช่ เพราะว่าเหมือนมันจะไปถึงทุกเกือบทุกที่เลยเนาะ
แล้วก็
แล้วก็
มันไม่ต้องแถบก็ได้ไม่มีใครตรวจ
มันไม่ดีนะทุกคนแต่ว่ามันมีช่องโหว่ในการทำได้เนี่ย มันก็ประหยัดเงินไปเยอะ เดี๋ยวเรากำลังเดินหน้าไม่ใช่ เดินทางไปที่ Fitzroy Garden นะทุกคนไปนั่งแบบวันนี้อากาศดี แล้วเราก็มาอยู่กันที่บีม Fitzroy Garden เย้แล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ไม่ค่อยเจอนะปกติเธออะ
ทาดา Hello buddy
ฉันไม่ค่อยเจอเธอ
Hello อากาศดีมาก เราก็มาอยู่กันที่อย่างที่บอก Fitzroy Garden เป็นจุดเช็คอินประจำ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบในไม่ใช่เฉพาะในที่เมลเบิร์นแต่ทุกที่คือ park มันได้มาชิล มันได้เห็นแบบ
ไม่มี pollution
นู่นนี่นั่นคือด้วยความที่อากาศมันไม่ได้ร้อนเหมือนบ้านเราด้วยแหละพอมันมี park มันก็ได้มานั่งชิลแบบ อากาศไม่ได้ยมที่แบบว่าเหงื่อออกอะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยมานั่งชิลได้
พอดูแต่แล้ว
มาออกกำลังกายได้
วิ่งเข้าหา
มาวิ่งได้ มา hang out แบบปิกนิกใดๆ มันก็เลยเหมาะ โดยเฉพาะ Fitzroy กับ Botanic ก็คือเป็นอะไรที่แบบ enjoy สุดๆ Use by first ก็เก็บแก้วมาเก็บ
ส่วนเราได้
คอมบูชา เปปเปอโรนีมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อะมึง
ก็
แล้วกูก็ฟังอ่ะมันเป็นฝรั่งนั่นฝรั่งเศสปะเปปเปอโรนีกับอะไร
หรือว่าอิตาเลียน
F F O อิตาเลียน แล้วก็คือ
อืมอ๋อ
พูดอะไรก็ไม่รู้แต่พนักงานก็เข้าใจแหละเพราะว่าเปปเปอโรนีไง
ไม่ได้กินทามาโกะมาเป็นปีๆ
yum จริงเหรอ อืมเย็นเจี๊ยบ อืมอร่อย
อืม ที่นี่เขาชอบกินอาหารเย็นๆกันอะ นึกออกปะ ความขี้เกียจของเขาอะ
ไม่เกี่ยว นี่คือการปล้น ห้ามปล้นครับ มีบริการครับ เบื้องหลังของการถ่ายรูป จริง
แต่แสงจากด้านล่างสวยเห็นแบบ
เพราะมันย้อนแสงมันสวย
หญ้าหญ้าแล้วก็แบบน้ำส้มนิด
เดี๋ยวเรามาฟังเพื่อนเราบ้างว่าคุณบีมว่าคุณบีมชอบอะไรหนึ่งสิ่งที่คุณบีมชอบในออสเตรเลีย
สิ่งเดียวใช่ไหม ฉันว่าการแต่งตัว
การแต่งตัว
ไม่ใช่แค่การแต่งตัวแต่แบบแฟชั่น ใดๆ
แฟชั่น เห็นด้วย
แบบชอบดูอยากแต่งตามนะแต่ว่าก็ยังแต่งตามไม่ได้อะ
คือ เป็นเขาเรียกว่า taste
Inspiration
ด้วยทุกอย่างมันเอื้อมหน่วยมันทำให้เราแบบ สามารถ
Mix and Match
แต่งตัวได้
วน
มีสไตล์เนาะ
เอาจริงๆถ้าสมมติอยู่ไทยจะไปไหนแต่ละทีอะ ก็คือต้องสั่งชุดใหม่ไม่คือต้องสั่งชุดใหม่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 ให้ตามเทรนด์
นึกถึงอากาศ เราไม่กลัวที่จะแต่งด้วยเพราะว่า ทุกคนมันแต่งกันแบบ
ใช่
มันดูปกติถึงแม้จะแต่งแบบบางคนก็แต่งน้อยแต่มากเรียกแต่โก้ high fashion หรือบางคนก็แต่งแบบ ใส่มาเลยแต่มันยังดูแฟชั่นนะเข้าใจปะคือด้วยความที่มันไม่มี boundaries ในแฟชั่นจริงๆ
บางคนคือไม่ได้คิดหรือบางคนก็คิดเป็นชั่วโมง
มันทำให้เราแบบกล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นเราจะแต่งอะไรเราใส่อะไรเราก็จับมาใส่ใส่ใส่เอ๊ะมันก็โอเคเราก็มั่นใจแล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตได้ก็ไม่ได้มีคนแบบ
อืม
สนใจอะไรขนาดนั้นตอนนี้เราก็กำลังกลับละทุกคนเพราะว่ามันมืดเร็วแล้วก็แดดมันหาย
ออฟฟิศก็เลยเปียก
แล้วเราก็ไม่อยากอยู่ข้างนอกนานๆอยากไปกลับไปพักผ่อนที่ห้องแล้วพูดสิ่งที่ชอบและอะไรอ่ะสิ่งที่ไม่ชอบบ้างที่นี่สิ่งที่ไม่ชอบอ่ะบีมก่อนดิ ที่ไม่ชอบเหรอก็จะเป็นค่าครองชีพหรือว่าค่าบ้านอะไรเงี้ย มันแพง
นึกไม่ออกจริงๆมันก็
แต่หรือว่าคือชอบมันต้องมีดิ มันอยู่ อิตาเลียโน
กูนึกออกแล้วสิ่งที่กูไม่ชอบอย่างหนึ่ง
อะไรสิ่งที่ไม่ชอบ
บ้านที่ออสตอนหน้าหนาว
เออ
ไอ้เหี้ยนึกว่าอยู่ในช่องฟรีซ
เห็นด้วย มันหนาวแล้วเหมือนผนังมันบางอะเนาะ
freezing
หนาหนาแน่นขนาดนั้น
สิ่งที่ไม่ชอบคือเวลาทำกับข้าวกลัว
กลัว
สัญญาณไฟไหม้ดัง
แล้วเราชอบทำอาหารไทยอะทุกคนแล้วแบบ
มันต้องแบบ ถึงเครื่องปะ
มันต้องระวังอะควันมันเยอะกลิ่นมันแรงอะไรอย่างงี้เนาะเออใช่ใช่ใช่เราเป็นคนไทยอะเนาะเย้แล้วเราก็กลับมาอีกหลายวันผ่านไปนึกออกแล้วว่าอะไรที่กูบอกว่าเป็นข้อเสียของที่นี่หนึ่งอย่าง
เออ คือ
ก็คือผู้ชาย
อ่ะ คือเป็นไง
based on experience แต่ว่า ทุกคนอย่าคาดหวังที่จะมาหาเจ้าความรักรักแท้ที่นี่นะ อย่า expect อะไรเยอะแล้วก็ ให้เป็น experience ของเราไป
มาแบบไม่คนมาแบบไม่คาดหวังว่าจะได้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้
ก็คือการเดทก็คือ ต้องทำใจว่าผู้ชายที่นี่เขา low effort ตลอด
ใส่กางเกง
วันนี้เราก็กำลังใกล้จะจบอีกแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ วันนี้เราไปทำอะไรกันมาคะ คือวันไหนที่เรา
ไม่แพง
ไม่แพงอะ
ก็จะไปช็อป
ดู ก็หมดวันไปอย่างรวดเร็ว
ชีวิตก็มีแค่นี้ วันนี้ฉันไม่ได้ใช้เงินสักบาทเพราะว่าฉันไม่ได้แท็กเลยในบัญชียังเหลือเท่าเดิม
แต่ใช้เงินสด
ฉัน ใช้เงินสดที่ติดกระเป๋ามาตั้งแต่ชาติปีมะโว
วันนี้เป็นวันที่ 11 สิงหา เป็นวันที่เมลเบิร์นอากาศดีมาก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 แล้วคนก็คือออกมาข้างนอกฉ่ำและที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือข้าง Yarra River ทาดาถ้าอากาศดีแบบนี้ก็คือแบบเราจะไม่อยู่ห้องนะ ถ้าแบบอากาศอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเราจะไปกินส้มตำอยากกินมากไม่ได้กินนานแล้ว รวมถึงเดินเล่นชิลซื้อของเนาะฮัลโหลทุกคน พบกันอีกแล้วกับ Weekend Vlogs ตอนนี้อยู่ที่ Botanic วันนี้มาปิกนิกนะครับ อากาศดีมากวันนี้ 16 แต่ว่ามีลมหน่อยๆ วันนี้ก็นัดกับเพื่อนมาปิกนิกฮัลโหลทุกคน weekend นี้เราทำคอนเทนต์จะไป Point Ormond ซึ่งทีเนี้ยเราจะไปใช่ป่ะแล้วชีอ่ะหนุ่มค่ะ ชีเลิกงาน5 โมงค่ะ แล้วเราก็จะไปไม่ทันพระอาทิตย์ตกไง แล้วทีนี้เราก็เลยกำลังรอ Uber เราก็เลยต้องทำการเสียสละ sacrifice แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงไปรอที่ Point Ormond แล้ว ซึ่งเพื่อนบอกว่า สวยมากหน่อย
Later, yeah.
รถมาแล้วทุกคน จะทันหรือไม่ ไปดูกัน แล้วเราก็ถึงแล้วเช่นเคย ตามธรรมเนียม ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ South Bank เราจะมาดู Constellation Event Now or Never นะ คนไม่เยอะมาก
Sono 2 minuti che lo guardo dal telefono.
เป็นไงบีมเลิศไหม ไม่เห็นนะเลิศนะสำหรับกูคือมันจึ้งจึ้งดีอ่ะ
ก็ได้คริสต์มาสก็ <laughs> ถ้าคริสต์มาส50อันนี้40กูว่าคริสต์มาสดีกว่า
จริงเหรอ?